พร้อม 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 เดี๋ยวครูตรวจเงาะก่อน เงาะใครเน่าแล้ว เงาะใครเน่าแล้ว โอเค สองเงาะ สองลูก สองผล อ่ะ พร้อม หนึ่ง สอง สาม เงาะ มันแปลกจริงแฮะ นี่แงะหรือเงาะ เงาะหรือแงะ มันแปลกจริงแฮะ นี่แงะหรือเงาะ กลมๆ และมีคนด้วย กลมๆ และมีคนด้วย โอ้แม่คนสวย นี่เงาะหรือแงะ เงาะแงะ เงาะแงะ เอาแบบเร็วๆ เบอร์ 3 เกียร์ 3 พร้อม พร้อมนะ เอาเงาะออกมา ไปแล้ว ระวังให้ดี เกียร์ 3 เงาะหรือแงะ มันแปลกจริงแฮะ นี่แงะหรือเงาะ เงาะหรือแงะ มันแปลกจริงแฮะ นี่แงะหรือเงาะ กลมๆ และมีคนด้วย กลมๆ และมีคนด้วย โอ้แม่คนสวย อันนี้เงาะหรือแงะ เงาะแงะ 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 ทีนี้ไปเกียร์ 10 เกียร์ 10 พร้อม เอาเงาะขึ้นมา ไปเกียร์ 10 เลยนะ เออ พร้อมไหมคะ อยากยืนไหมคะ อยากยืน ใครอยากยืนยืน ใครอยากนั่งนั่งตามสบาย ใครอยากยืนยืน แต่ว่ายืนที่ตัวเอง อย่ายืนเพื่อน โอเค Let's go เอาเงาะออกมา พร้อม หายใจก่อน หายใจก่อน เพราะว่ารอบนี้ต้องใช้พลังเยอะ หายใจก่อน เงียบ 1 นาที เดี๋ยว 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 เอา ปิดเสียงก่อน ปิดเสียงก่อน ระวังเงาะกำลังจะมา เงาะจะมาแบบเผลอๆ เกียร์ 10 เงาะหรือแงะ แงะ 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 หรือเงาะ เงาะหรือแงะ แงะ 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 หรือเงาะ กลมๆ และมีคนด้วย กลมๆ และมีคนด้วย โอ้แม่คนสวย อันนี้เงาะหรือแงะ เงาะแงะ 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 อ้าว นั่งลงค่ะ